Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับ ผมบอลจากเดว่าครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับการ์ดจอที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของทาง Devas Natural เราเลยนะครับ กับ NVIDIA Quadro K6 แต่ไม่ใช่ K600 เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็น K620 มาแทนตัวเดิมนะครับ นี่คือ K620 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง NVIDIA นะครับ ใน Generation ที่เรียกว่า Quadro Gresky นั่นเองนะครับ K620 ตัวนี้นี่เรียกได้ว่ามีความโดดเด่นนะครับ แต่จะโดดเด่นยังไง เรามาดูกันเลยครับกับสเปคของมัน สำหรับ K620 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ CUDA Core ถึง 384 CUDA Core เลยทีเดียวนะครับ RAM ที่ติดตัวมาครับ GDDR3 แบบ2 GB แน่นอนครับทำ Memory Bandwidth ได้ถึง 29 GB ต่อวินาที อัตราการใช้พลังงานครับ 45 วัตต์นะครับ ก็เรียกว่าใช้พลังงานไม่เยอะเลย 45 วัตต์เลยไม่จำเป็นต้องการไฟเลี้ยงเพิ่มเติมจาก ตัว power supply นะครับ ใช้เพียงแค่ไฟเลี้ยงจากสล็อต PCI Express ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเด่นของการ์ดจอนะครับของ Quadro นะครับเมื่อเทียบกับฝั่ง GeForce นะครับใช้พลังงานต่ำนะครับเพื่อการประหยัดไฟและเพื่อความไม่ร้อนนะครับ เพื่อเสถียรภาพของระบบโดยรวมทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะ สำหรับ Quadro K620 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับการออกแบบแบบ low profile นะครับ compact design เลย นี่นะฮะ ต้องการพื้นที่การติดตั้งในเคสครับ1สล็อตเท่านั้น อันนี้คือด้านหลังนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ มี DVI 1 พอร์ต แล้วก็ Display Port นะครับ1พอร์ต โดยที่เป็น Display Port 1.2 นะครับ รองรับความละเอียดหน้าจอแบบ 4K นะครับ ก็เรียกได้ว่าตามยุคตามสมัย สามารถใช้งานกับหน้าจอละเอียดแบบ 4K ได้นะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่มาในกล่องก็มีดังนี้นะครับ จากที่ผมได้บอกไปครับว่าด้วยความที่เป็นการ์ดจอแบบ Compact Design นะครับ มีขนาดเล็ก แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ bracket หรือแผงด้านหลังนะครับ ก็ยังคงมีขนาดใหญ่อยู่นะครับ มันจะยาวมาก ก็คือจริงๆที่เห็นขนาดอย่างเงี้ยคือเป็นขนาดมาตรฐาน ติดตั้งในเคสมาตรฐานแบบ ATX ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าภายในกล่องนะครับ ภายในชุดขายก็จะมี เจ้านี้ครับ bracket ขนาดเล็กนะครับ แถมมาด้วยเลย อันนี้ผมวางเทียบกันนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็น bracket ขนาดเล็กนะครับ ติดตั้งในเคสที่เรียกว่า small form factor นะครับ หรือว่าเคสที่เล็กกว่ามาตรฐานทั่วไปได้นะครับ จากที่ได้ดูนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ Display Port Display Port บางคนบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ใช้ Display Port ผมมีหน้าจอที่ยังใช้ DVI อยู่ แต่ผมอยากใช้ DVI 2 จอทำยังไง ในชุดขายครับมีมาให้เลย สายแปลง อันนี้เป็นสายแปลงนะครับ DVI Display Port ครับ แปลงเป็น DVI นี่นะฮะ จากนั้นนะครับพอร์ต DVI ที่มีอยู่บางคนบอกว่าเอ้ยจอยังไม่มี DVI port จอมีแค่ VGA หรือว่า D-Sub port นะครับ ก็มีตัวแปลงอีก จาก DVI ครับก็เป็นแปลงเป็น D-Sub ตามนี้ เสียบแปลงตรงนี้ได้เลยนะฮะก็คือสามารถเชื่อมต่อกับจอรุ่นเก่าที่ยังมีพอร์ต VGA หรือว่า D-Sub port นะครับได้ อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็ยังมี คูปอง อันนี้เป็นการลดราคาตัว Adobe CC นะครับ ลด 15% นะครับ เพียงท่านซื้อ Quadro ไป แล้วก็จะมีตัว driver รวมถึงคู่มือการติดตั้งนะครับกับ driver เป็นมาตรฐานอยู่แล้วสำหรับการ์ดจอทุกรุ่น ครับ ส่วนต่อไปครับ หลังจากที่ผมพูดถึงสเปคนะครับว่า K620 มันดียังไง มันมีสเปคประมาณไหนตัวเลขเป็นยังไง ต่อไปครับก็เป็นผลทดสอบของโปรแกรมอย่าง SPECviewperf 12 นะครับ ที่จะมาวัดผลกันว่า เอ๊ะ K620 นั้นจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน ดีกว่า K600 มากหรือเปล่า ก็ต้องไปชมกันครับ จากผลการทดสอบนะครับ จะเห็นนะครับว่าเจ้า K620 ตัวนี้เป็นการ์ดจอเพื่อการทำงานในระดับ Entry Level นะครับที่ดีที่สุดในเวลานี้เลยทีเดียวทำผลการทดสอบออกมาได้อย่างน่าประทับใจนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ ยังใช้งาน K600 หรือว่าการ์ดจอรุ่นอื่นๆอยู่นะครับ ที่อยากเปลี่ยนมาสัมผัสความแรงของ K620 ตัวนี้ก็สามารถนำการ์ดจอนะครับเข้ามา turn กับทาง Deva Natural ได้เลยนะครับ turn เอาตัว K620 กลับไปได้เลย โดยที่เราจะคิดราคาจากการหักลบตัวประกันที่ยังเหลือนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขายนะเบอร์ที่ปรากฏด้านล่างครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะทดสอบด้วยตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอ K620 ตัวนี้ หรือว่าการ์ดจอรุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถ นำไฟล์งานเข้ามาเปิดทดสอบได้เลยนะครับ ที่บริษัทเดวาเนชั่นแนลที่สุขุมวิท101/1ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปรีวิวดีๆ ครั้งหน้าจากทางเดวาเนชั่นแนลครับ สวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก